อันนี้น่าจะของเราปะ
พี่กี่ออจ๊ะ
3ครับพี่32 33 29
32 33 29 33ข้าวหนึ่งถุง สามถุงแล้วก็อันนี้ค่ะพี่เอาข้าวมาใส่หนึ่งถุงค่ะ อันนี้29นะ
ครับอันนี้29
33แล้วก็อะไรคะอีกออหนึ่ง
29 33 32ครับแล้วก็ข้าว
32ด้วย โอเคจ้ะพี่
ก็ตะกันกันเนาะ ไอ้เหี้ยผมว่ามันไม่สบายแล้วว่ะเพื่อนๆโอ้ยแต่มิวนึกว่าจะแบบว่าธรรมดาชิวๆนะ ไอ้เหี้ยยังนะ แต่ก็ได้อยู่นะพอดี ช่องตรงขาพอดี ไปดูเราทำไง ก่อนอื่นเอาน้ำมันก่อน เอาน้ำมันน้ำตาลเข้ากระเป๋าก่อน น้ำมันน้ำตาล เข้ากระเป๋า น่าจะนะพี่ได้อยู่
หายทีนี้ก็โดนรถผมนะโดนอย่างนี้
3พี่ ไอ้เหี้ย สั่งคุ มันก็คือสั่งเอาไปขายอะครับง่ายๆเลยไอ้พวกนี้ ใช้ส่วนลด foodpanda อย่างเงี้ย ผู้ใช้ใหม่ อ่ะเนี่ยได้ ถ้าไม่ได้ก็แล้วแต่ อ่ะยังเหลือข้าวอีก2เนี่ยพอดี เฮ้ย อ๋อแล้วเดี๋ยวนี้แม่งให้เบอร์มาด้วยผมไม่ได้รับออเดอร์มานานแล้วนะ ให้เบอร์แบบว่าโน้ตไว้อะก็คือทำให้ ไรเดอร์ cancel ไม่ได้นะ <laughs> เหลี่ยมจัด ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่า คุ้มอยู่ได้อยู่ มาดูครับ แล้วจุดที่เราต้องไปส่ง คนเนี้ยนะยี่ปั๊วเจ้าเนี้ยนะคือแบบว่าแม่ง เลวร้ายพอสมควรนะครับต้องขึ้นเขาอะไรเงี้ยโอ้เขาเอาสบายเขาอะนะ แต่แบบลำบากเราอย่างเงี้ย ผมถึงไม่รับนะครับ ของพวกคนแบบนี้นะ ทุเรศ แต่นี้นั้นได้ตังค์บ่นไปก็เท่านั้นนะก็มาส่งให้มันอยู่ดี บางทีฝนตกมันก็สั่งนะครับมันไม่ได้สนใจนะเป็นแบบว่าเหมือนแบบคนที่ฉวยโอกาสคนที่เห็นช่องอะไรเงี้ยก็เอามาให้ตัวเองได้เปรียบนะ อย่างคนอื่นๆที่ อย่างที่อื่นเขาอาจจะเอารถไปรอรับหน้า lotus หน้านู่นหน้านี่อะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะชอบนะครับถือว่ามีออเดอร์ให้ไรเดอร์ขับอะไรเงี้ย เนี่ยเห็นไหมเราก็ต้องขึ้นเขาอีก บรรทุกของมาก็หนักชิบหายอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวดูจุดส่งนะครับแม่งลงแบบทิ้งดิ่งอ่ะ ดู เนี่ยฮะ เนี่ย ทิ้งดิ่งเลยอ่ะ แล้วตัวนี้ดิ่งหนักกว่าอีก เนี่ยมันมีรถกระบะอยู่แล้วเห็นปะ เราต้องกลับรถ เขาอิดยันตูดไว้3 อครับพี่ เห็นปะ ก็ไม่มีมาช่วยคนไม่อะไรเลยนะ นี่ครับธุรกิจ ยี่ปั๊วนะ ดูไว้นะครับเพื่อนๆคนที่เหี้ยนะชันอย่างนี้เลย เนี่ยเราต้องตั้งอย่างนี้ไว้เลยนะ ต้องมาใส่ให้มัน เดี๋ยวเราเก็บตังค์จากมันแล้วก็ไปแล้วครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ที่ออเดอร์แล้วกัน132นะ
132ใช่ ถ้าอย่างอื่นหนูจ่ายไปหมดแล้วนะ
เดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนงั้นเดี๋ยวกดถ่ายก่อน
นี่มากี่กระสอบนะ
2
2 กระสอบ
ปกติผมไม่ได้รับหรอกพี่ขี้เกียจมา2กระสอบพี่132ก็132เป็น264ครับ อย่างเงี้ยธุรกิจยี่ปั๊วนะครับ ดูไว้มันไม่ได้สนใจเหี้ยอะไรหรอก ไปเห็นไหมแม่งสูงขนาดไหนอะเห็นวงเห็นวิวนู่นนี่เลย เดินทางกลับโซนดีกว่าครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วได้ตังค์แล้ว <laughs>